อ่ารถเสียพง รถพี่ตั้น ลองไปดูที่รถพี่แบบ รถกระแบบรถกระพงอะไรนะ รถสีขาวที่จอดตรงเนี้ยเรียบร้อยยี่ห้าของพี่ปั้นไปไปดูก่อนถ้าไม่มามาพี่ไป เอ้ ขวัญใจขวัญใจครับขวัญใจ ขวัญใจหนูขาวครับยกมือหน่อยอยู่ไหน ขวัญใจโทรหาเสียพงสวนต้นไม้หน่อย ขวัญใจโทรหาเสียพง ต้นไม้หน่อยครับมีโทรศัพท์เด็กๆหลุดไปหนึ่งเครื่อง เดี๋ยวให้เด็กๆวิ่งเข้าไปเอานะครับ ครับตัดเสียงไปที่พี่โกมินครับ
กำลังมันเลยหยุดทำไมแล้ว
วันนี้เครียด
ลูกหมูเบอร์ไม่เห็นแล้วครับ สีแดง พลังใบกระท่อมครับ ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ เป่าให้ทางฝั่งทีม แกงลูกหมูครับ หมายเลขแปดซับใจเบอร์ไม่ชัวร์ไม่ชัดนะครับ เอาบอลไปไม่ได้ แกงลูกหมูได้บอลโฉบมาด้านข้างครับ
ไม่เป็นไรวะมันเตี้ยจังวะ
หมูนิติพัฒน์ ทิพทอง
แล้วที่มันโดนบอลอัดหัวทิ่มเลยอะ
เสื้อหลักสีแกงลูกหมูสีแดงทีมพลังใบกระท่อมครับคู่สุดท้ายวันแรกคู่นี้เริ่มคู่แรกแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันนี้ดูโปรแกรมกันนะเดี๋ยวฝ่ายจัดก็คงจะโพสต์ลงหน้าเฟซ ตัดเดียวมาได้ครับตรงนี้
แต่ทุ่มครับ
ทางฝั่ง
ทีมแก๊งลูกหมูครับธนาธร วิมลพันธ์เปิด
ตรงนี้
แกงลูกหมูดักไว้โอ้โห สรเทพ สีแจ่ม ธนาเทพโอ้โห
บัตรที่โอ้โหตัวครับไม่ได้ครับ
โอ้ เปิดยิงไม่ตรงกรอบการลงเล่นทางฝั่งพลังใบกระท่อม ฝ่ายของพลังใบกระท่อมครับ
เอาตอนนี้โทรศัพท์เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วก็ ดีใจเด็กๆกันร้องไห้ เจอแล้วครับอยู่บนรถเสียสมพงษ์สวนต้นไม้ ถ้าไม่คืนน้องก็อาจจะเสียหมื่นหนึ่ง
โอเคครับกลับมาสู่เกมครับโอ้โหคู่บิ๊กแมตช์ครับ สุดสยองแถลงขวัญ วันแรกของลอยกระทงวัดเขาใหญ่ของเราครับ เสี่ยหมูยิงโอ้ยมึงเกือบได้ลูกละพันแล้วกูบอกแล้วไง ไม่เชื่อกู เอา กูบอกแล้วไงเอาตะไคร้ผูกขามึงเนี่ย
จริงหรือเปล่าลูกละพันจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับจริงครับเสี่ยหมูบอกครับ
อ่า
แต่ต้องไปถามเมียเขาอีกหน่อยว่าเมียให้เปล่าครับขอขอลูกบอลครับขอลูกบอล โอเครถเก๋งสีขาวรถใครเอาไปเผาทิ้งนะครับรถเก๋งสีขาวลูกบอลอยู่ใต้รถครับ เอาขอลูกบอลนะครับขอลูกบอลนะครับ คู่สุดท้ายครับมันมืดหน่อยก็ แต่วันนี้ถือว่าไม่ร้อนนะครับ ฝนตกลงมา อ่าเสี่ยหมูได้บอล ของหลังลำเลียงลุกขึ้นมาตรงไม้ ด้านกลางซ้ายพักบอล อาจารย์จะยกมือฝั่งไหนคิดแล้วคิดเองคิดแล้วคิดอีกอ่าเสี่ยหมูทุ่มก็ได้มึงอ่ะมึงได้บอล <laughs> ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห แล้วมึงมานะไอ้หมูรับโดนหน้าอีกอะมึงอ่ะ <laughs> ครับผมลูกช่วงครับถามต้องบอกผมก็ได้บอกทีมนะ ไอ้พี่อย่าแซวผมดิ พี่ก็แซวผมไงแต่เล่นแล้ว มีใครลืมถุงมือครับประชาสัมพันธ์ครับอยู่ที่กองอำนวยการอยู่ที่อบตไพโรจน์ครับ ถุงมือข้างหน้าสีขาวข้างหลังสีส้มครับ เหนียวแน่นอนครับเพราะยืมไม่เคยจ่าย <laughs> ไปแล้วดูเกมครับ ไปเบอร์สิบสามให้บอลมากับเพื่อน ประตูออกมาตัดบอลไม่มีใครตรงไปให้บอลปากกบแปกกบแปกอะไรกระชากไปยิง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 ไม่เข้าครับติดกองหลังครับ อากินน้ำกันครับเสียไก่เสียไก่ถูกหวย สองใบใบละสี่พันแปดพันแต่ซื้อไปสองหมื่นห้าลบเอาเองครับมาดูที่บอลครับดูที่บอล อย่าไปไร้สาระเหมือนเสียไก่ <laughs> มาแล้วเสียหมูได้บอล ติดกองหลัง เบอร์สองนก ติดเสียหมูกูบอกแล้วเสียหมูให้ลูกละพันพวกมึงไม่ยิงกันนะ
เบอร์แปดเบอร์แปดกระชากไปไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนไอ้โมไอ้โมไอ้โมโอ้โห ครับ อ๋อมีส่งซิกมาหลังว่าว่าเจ๊พลอยให้ลูกละหนึ่งพันบาทครับเป็นกูนะกูบอกกูสาวตู้ฝั่งนู้นเลยสองร้อยมึงเอาไป <laughs> เดี๋ยวกูได้แปดร้อยโอ้โหคุ้มเกินคุ้ม ยิงไอ้โมโอ้โห หาว่ามันไม่เหนียวมันไม่ได้ยืนเฝ้าเสาอย่างเดียวนะมันเฝ้าเมียมันด้วย <laughs> อาคุยกันไปครับทีมน้องนุ่ง <laughs> โอ้โหทำให้นุ่งแย่แน่นอนครับ มาเบอร์แป๊บเบอร์แป๊บ เหมือนมีน้ำใจนักกีฬาทั้งคู่นะครับทีมนี้เป็นทีมที่มีสปิริตเหมือนกันนะครับไม่ค่อยสาวครับผมไม่เล่นผมไม่เล่นผมไม่เล่นแล้วไม่ต้องส่งมานะผมไม่เล่น <laughs> เต้ย โหไม่เห็นมึงหนุ่มมึงหล่อถึงว่าเต้ย อ่าพี่มีเมียแล้วไงเบอร์สี่ส่งไปให้เพื่อนเมียสองลูกอีกสาม เบอร์สิบสองส่งให้เบอร์สี่ไม่รู้ทำไงยิงออกไปแล้วไอ้หมูมึงทำอะไรมั่งไหมนอกจากมึงจับเสาซ้ายแล้วเสาขวามึงทำอะไรมั่ง เดี๋ยวกูแซวมึงทั้งคืนเลยว่ามึงอยู่เนี่ย <laughs> ผมว่ามันต้องใกล้กว่านี้พี่ ใช่ พรุ่งนี้ตอนเช้าค่อยทำ ไปแล้วเสียหมูได้บอล โอ้โหลูกนี้สวยครับค่อยสวย เอามึงไม่เอาไงหนึ่งพันน่ะ อาจารย์คู่นี้ปล่อยครึ่งละครึ่งชั่วโมงนะครับอาจารย์ปล่อยไปเลยครับ ยิงยิงโอ้โอ้มึงจะเอาไงสองร้อยเนี่ยมึงจะเอาไงกูบอกแล้วบอกแล้ว มึงไปกระซิบดิ สองร้อยกูได้แปดร้อยโอ้โหคนละครึ่ง มองไม่เห็นใครครับทำไงทุ่มมาให้เพื่อนประตูออกมารับกูไม่เอาก็ได้สองร้อยคว้างทิ้งไป เอ้ายิงขึ้นมา จานครับปล่อยยาวได้ปล่อยยาวครับครึ่งละครึ่งวันก็ได้นะครับจานคุณ ได้มาทางสองหลังโยนขึ้นมาให้กองหน้ามองไม่เห็นทำไงทำไงพ่อแม่โอ้โห มึงยิงยากไอ้หมูอ่ะขนาดปืนยังยิงไม่เข้าเลย ไอ้หมูครับคุณสาวตู้ โอเคครับเก็บบอลด้วยนะครับเก็บบอลด้วย อ่าเชียร์เชียร์เอจากบอลว่าค่าเก็บบอลให้หน่อยครับขอบคุณครับผม ไปแล้วกระชาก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 เบอร์แปดไปบอลกระชากกระชากไปแล้วไปแล้วไม่รู้ทำไงเตะอัดปากไปแล้ว <laughs> กินดีนะเตะแม่งเลยเฮ้ยถ้าตัวกินมาเอาที่กูของขวด <laughs> ครับผมอาจารย์ครับอย่าเก็บบอลให้ครับ เอามาดูบอลครับเบอร์แปดทุ่มมาเบอร์สิบสาม เบอร์สิบสอง เบอร์แปด ทีมโน้น โยนขึ้นมาประตูบอกไม่มีอะไร เดี๋ยวกูเอาสองร้อยเอง ไปแล้วล้มลุกคลุกคลานกับเบอร์สองโอ้โหฟาวครับ ฟาวครับตรงจุดนะครับนักกีฬา ไปแล้วไปแล้วเบอร์แปดเบอร์แปดไปกระท่อมทำไงสับขาหลอกต้มอีกสองที่อ้าว เล่นเล่นไปด้วยจานมองไม่เห็นจานมองไม่เห็นทำไงอ้าวไอ้หมูไอ้หมู ไอ้เหี้ยกูว่ามึงเอาลูกเซฟไปดีกว่าลูกละพันอ่ะมึงเซฟเยอะว่ะ <laughs> อย่าว่ามันจะเฝ้าเสาอย่างเดียวเนี่ยมันก็รับบอลเป็นเหมือนกันเนี่ย มันมันงวดนี้มันก็ถูกไม่ใช่หรือ <laughs> ยิงยิงเอาเอาไปแล้วเสียหมูได้ใครใครใครไม่รู้ส่งมาให้เบอร์สองเบอร์สองแบกกระท่อมแบกกระท่อมไปแล้วยิงยิงยิงโอ้โหบอกแล้ว มันไม่ได้เหนียวธรรมดา เอา โอ้ ขอเสียงตบมือคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับกับประเพณีลอยกระทงวัดคลองใหญ่ของเราครับขอบคุณครับผมใครตบมือขอให้รวย โอเค เสมอครับเสมอ กูบอกให้กลับบ้านมึงก็ถ่ายกูทำไม ไอ้หมู มึงเซฟกี่ลูกมาเอาตังค์ด้วยนะ ลูกบอลครับอยู่ใกล้ใครนะครับก็ กรุณาเตะคืนมาด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มันการแข่งขันนะครับ ถ้าไปซื้อไม่ทัน ช่วยเก็บ